ผู้จัดการเคลียร์ชัด ณเดชน์สร้างบ้านจริงปัดเป็นเรือนหอ ให้เรียกบ้านครอบครัว ยันไม่ใช่ 60 ล้านตามข่าว หลังจากมีเพจดังออกมาแฉว่า มีคู่รักคู่ดังคู่หนึ่งที่ตอนนี้ซุ่มซื้อที่และบ้านเก็บไว้พร้อมแต่งเต็มที่แล้ว โดยราคาก็ระดับ 60 ล้านเลยทีเดียวจ้ะ โดยฝ่ายชายเป็นพระเอกเบอร์ต้นๆ ส่วนฝ่ายหญิงเองใช้อะไรคนก็แห่ซื้อใช้ตาม เรียกว่าความรักสุกงอมพร้อมสละโสดเต็มที่แล้วค่ะ แต่ทั้งนี้ผู้ใหญ่สั่งไว้หวั่นเรตติ้งจะตก โดยหวยก็มาออกที่คู่รักซุปตาร์หนุ่มณเดชน์ คูกิมิยะ กับนางเอกสาวญาญ่าอุรัสยา ล่าสุดทางผู้จัดการส่วนตัวของหนุ่มณเดชน์ออกมาเฉลยให้หายสงสัยแล้วว่า ความจริงบ้านหลังนี้สร้างมา 2 ปีแล้ว ที่ยังไม่เสร็จเพราะว่าสถานการณ์ของโควิดที่ระบาดอยู่ และได้มีการปรับเปลี่ยนโครงสร้าง ยืนยันว่าไม่ใช่บ้านเรือนหอ ให้เรียกว่าเป็นบ้านครอบครัวดีกว่า ส่วนราคาบ้านที่ทำตอนนี้ไม่ใช่ 60 ล้านบาทตามข่าวลือ ราคาเพียง 15 ล้านบาทเท่านั้น